แป๊บนึง ได้3 ตัว
<laughs> ดูตัวเนี่ย
ก็ยังดีพอแกงนี่อย่างเงี้ยสับกระดูกอ่อนดีจังเลย
โอ้ย เมื่อวานได้ตั้ง6 ตัว
เหรอ
เมื่อวานได้ตัวใหญ่กว่านี้
กระดูกอ่อนดีจังเลยอย่างเงี้ย
นั่น
นี่บ่วง
อืม
บ่วงแบบเนี้ย
เออยังไม่อันนี้บ่วง
อันนี้บ่วง
อืม
ไม่ยากนะเนี่ยวิธีการนะ
อืม
ได้3 ตัว 20 อัน
ใช้บ่วงใช้บ่วงละอืม
ไอ้แปลงโน้นน่ะไม่ให้มันดักอะมันเอากระดาษ
อ้าวตรงนู้นเราเห็นไอ้มนเขาเก็บผักกีฬาอยู่วันนั้นอ่ะ
หนีบ หนาหนูอะ
เออ
หนู
ที่ถือถุงปุ๋ยอ่ะ
หนาหนูเหรอ
เออ
ไม่มี
เหรอตะวันตกอ่ะ
ตะวันตกตะวันออกหนูดูทั้งแปลงไม่มีเลยผักอีไลอ่ะ
เหรอ เราว่าวันนั้นยายมนเก็บอยู่แล้วว่า
หนูเดินหนูไปมา2 วันแล้วนะหนูน่ะ
อ๋อไม่มีไง
ไม่มี
อ๋อ แกะออกไปเลยมัน แฝนยากมันนั้นยาก
เดี๋ยว โรงเรียนแนงเขาก็สั่งหยุดแล้วอ่ะ
หยุดไหมโรงเรียนอ่ะ
หยุดไปไม่ได้ลงเวลาแต่ต้องไปทำงานไปโรงเรียนทุกวัน
เออไอ้ผีเขาก็บอกว่าฝึกงานครูก็จะให้หยุด
หยุดแล้วหยุดแล้วประกาศหยุดเนี่ยเมื่อวานนี้
เนี่ยแล้วจะเพียงอย่างนี้เรางานวัดเรามีไหม
ไม่มี
สงกรานต์เราอะ
จากงานบวชงานแต่งเขาก็จะไม่ให้มีแล้ว
อ๋อ อ่ะแล้วนี่บันตดิษทำไงอะ
เขาจะให้ยกตัดกิ่งไม้ให้เสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะออกดักหนูดักนกดักหนูมั่งเหมือนกันแหละหากินเรื่อยๆ
หยุด อ๋อ เออ โอ้ยนันจะตานกก็ติดเขาทำไข่ไม่ดีเองไข่ไม่ตึง นั่นน่ะเขาก็ได้น่ะ
นั่นแหละ
เห็นเขามีนี่มีจิ้งหรีดแต่มั้งเห็นมันตัดต้นกล้วยอยู่
เหรอ
น่าจะมีจิ้งหรีด แล้วเดินไปถึงไหนเนี่ย
ก็เนี่ยเดี๋ยววนดูนาหนูเสร็จแล้วก็กลับ
อ๋อ
จะดูหาอีไลสักหน่อยหนึ่ง
จะตากดินเหรอหรือไม่ได้ตาก
ตากนานู้นมาไว้อีเนี้ยโถมินี้
เมื่อนานนี้ไม่ตากเหรอ อ่ะแล้วเด็กน้อยแก
โดนหน้าระวังล้มพี่ไหนฮะ
ตัวเล็กแก
อยู่บ้านอยู่กับพ่อเขา ตลาดนะเขาก็ไม่มีนะพี่ไหน
เหรอ
ถ้าปิดเมืองแล้ว
อ๋อ สั่งปิดกันหมดเลย
แล้วลูกเต้ายังไงยังไม่รู้เนี่ยจ้ะ
เออ
นี่เดินมา
สายยาวแล้วมั้งเนาะ
นั่นเนี่ยเดินมากิโลฝ่ามาดูเขาดักนกดักหนูสเกาหน้า ถ้าเราอยู่บ้านนอกอะ นกในหนูนกหนูอะไรเราก็พอหาได้กินจ้ะเนี่ย ผักปลาผักอีไลเดี๋ยวยายพินจะล้อหาผักอีไลไปแกงทำแกงกินวันเนี้ย มาหลายเที่ยวแล้วเดินหลาย เดินจะเหนื่อยแล้วยังไม่มีผักอีไลมันยังไม่ขึ้นจ้ะสเกาหน้ายายพินยอด ทั้งยอด หายายหน่อยเสีย ต้นสัก2 ปีกว่าๆเนี่ยใหญ่ดีมากเลยเนี่ยเพื่อนๆ นายายพินเองไปเดี๋ยวลงไปหาผักอีไลกัน เดี๋ยวลงตรงนี้ลำบาก เดี๋ยวหาทางลงก่อนมีไหมไม่ ยังไม่เห็นเจอแต่ผักผวง ผักผวงมันก็กินได้นะเนี่ยผักผวงไอ้แบบเนี้ยเนี่ย กินได้แต่ไม่อร่อย แล้วอีเนี้ยผักอะไรก็ไม่รู้ยายพินเคยดูว่าเขากินได้แต่ยายพินไม่รู้มันกินได้จริงหรือเปล่า ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของมันเนี่ยไม่รู้จักชื่อมัน แต่เคยดูในคลิปนั้นน่ะ เขาว่ากินได้หยอดกินไปสิหยอดกินไป แต่ปู่ย่าตายายยายพินสอนมาว่า ถ้างัวควายกินอันไหนแล้วไม่ตายคนก็กินได้จ้ะ ไม่เจอเนาะ เดี๋ยวยายพินออฟอันนี้ก่อนเนาะเพราะว่า มันจะเปลืองเวลาเพื่อนๆเนาะ ช่วยยายพินหาเลยผักอีไหล ในนาในมันจะมีปูนามีหอยอยู่นะเราถ้าเราออกหาขุดหาดูกินน่ะ ก็พอมีพอหากินน่ะ หนูก็ถ้าออกดักก็ได้อยู่ ช่วงนี้ตาแดงทำงานก็เลยไม่ได้ออกหาไง ปกติบัญญพินจะออกดักกันทุกอาทิตย์ แล้วก็เอาไว้กิน แต่จะไม่มีแปลงนี้เดี๋ยวเดินข้ามไปแปลงอื่นเนาะ <coughs> ผักอีไลเนี่ยมันจะมีเป็นบางแปลงจ้ะ นาไหนเคยมีก็มีนาไหนที่ไม่เคยมีมันก็จะไม่มีจ้ะ แล้วมันทำนาปังบ่อยด้วยไง ฉีดยาบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูแปลงอื่นมั้งเนาะ อาดมันวิ่งเนี่ย อีนี้มันเกี่ยวที่หลังยายพินจะข้าวเพิ่งจะเริ่มขึ้น ยายพินยังไม่เห็นผักอะไรที่กินได้เลยเนี่ย มีแต่ผักขี้ควาย พออากาศมันชื้นๆดินมันชื้นๆพอประมาณน่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นไอ้พวกหญ้าพวกเนี้ย แต่ว่ามันจะมีบางตัวที่กินได้จ้ะ บางชนิด แต่อีนี้ยายพินยังไม่เจอต้นอะไรที่กินได้เลยเนาะ หาไม่เจอเลยไอ้ต้นที่กินได้อะ ไปเดี๋ยวข้ามไปแปลงไปทางหยอดน้ำยายไป นานี้หญ้ามันงามเลย ที่มันขึ้นงามเดี๋ยวดูที่มีผักอีไลไหม เนี่ยผักอีไลมันจะคล้ายอีนี้เนี่ยจะเนี่ยจะคล้ายกันอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกผักขี้ควายมันกินไม่ได้เนี่ย ผักอีไลใบมันจะเล็กกว่านี่จ้ะ อีนี้เขาเรียกผักขี้ควาย มันกินไม่ได้ไอ้หยอด เอ้ยไอ้หยอดย่างไปกินจริงด้วยไหมน่ะ มันจะคล้ายกันจ้ะแต่ผักอีไลมันจะใบเล็กกันนี่หน่อยหนึ่ง ขึ้นผักขี้ไฟขึ้นเยอะเลยก็มีผักอีไลจ้ะ มันจะขึ้นอยู่ด้วยกันนะจ้ะ ถ้าเราเจอผักขี้ไฟเดี๋ยวเราได้เจอผักอีไล นี่ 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 ใช่ไหมเนี่ย ขายอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวดูเพื่อเจอ เจออีก ไอ้หยอดมันแย่งกินหมด หยอดยายเจออีกแล้วนะผักอีไลอ่ะ